ข้อความถึงลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาเลี้ยง คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ ข้อความถึงลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาเลี้ยง ขอไพ่ทาโร่5ใบนะคะ ขอไพ่ขยายไพ่ The Tower ขอไพ่ขยายอีกหนึ่งใบค่ะ ขอไพ่ขยายอีกหนึ่งใบค่ะ ขอไพ่ บอสซ่าทาโร่ เป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ขอไพ่บอสซ่าทาโร่5ใบ เป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ข้อความถึงลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาเลี้ยง เป็นยังไง เนาะ ข้อความถึงลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาเลี้ยง ลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนาะที่เข้า มารับชมรับฟังคลิปแรนดอมนี้เนาะ ชีวิตของคุณเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ย น่าจะพบเจอเรื่องราว ที่มันเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลัน ที่คุณแบบไม่ได้ตั้งตัวเนาะ เป็นเรื่องราวที่คุณก็ คือ มันเป็นเรื่องที่ เราไม่รู้อะว่ามันจะเกิดขึ้น ใช่ไหม เหมือน อย่างเช่น น้ำไหลไฟดับ หรืออะไร หรือว่าเกิดเหตุอะไรที่มันแบบ ไม่โอเคอะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะ ก็มาบอกว่า เรื่องราวอะที่มันเกิดขึ้นแล้วอะก็ให้คุณ move on นะให้คุณแบบว่า เรื่องอะไรที่มันผ่านไปแล้วอะก็ให้มันผ่านไปนะ เพราะว่า คุณคือลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เนี่ยคุณเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆเนาะไพ่ก็มา confirm ให้คุณได้เห็นเลยว่า เนี่ยเห็นไหม ท่านรักคุณเอ็นดูคุณ ปกป้องดูแลคุณ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย แล้วท่านก็มาบอกว่า ให้คุณน่ะดูแลใส่ใจ ในเรื่องการเงินให้ดีนะช่วงนี้ พยายาม save ในเรื่องของการเงินหรือว่า พยายามดูแลใส่ใจ ประหยัดอดออม นะคะ แล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มาบอกว่า คุณเป็นคนตั้งใจทำงานคุณจะสามารถหาสมดุลเวลาในการทำงานได้ คุณจะสามารถ work life balance ได้นะคุณจะสามารถ จัดสรรเวลาให้มันเหมาะสมได้นะ เนี่ย ในการทำงานอาจจะมีความเครียดเข้ามาบ้างเนาะ ในการ ดีลกับ partner อะไรอย่างเงี้ยคุณจะสามารถ work life balance ได้ ไปด้วยกันด้วยความสามัคคีอย่างเงี้ย ไปกับหุ้นส่วน partner คู่ค้าคู่สัญญาลูกค้าหรือว่าเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนรักคู่ครองของคุณนะ อันนี้เราพูดถึง คนที่มีความสามัคคีปองดองกันนะช่วยเหลือสนับสนุนกันนะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือว่าเป็น เพื่อนร่วมงานหรือว่าเป็นคู่ครองคนรัก partner เห็นไหม ถ้าพวกคุณมีความ สามัคคีกันนะ อันนี้มันก็ไปต่อกันได้เพราะว่าไพ่ The Tower มาบอกว่าสำหรับคนที่มีคู่ครองที่แบบว่า ไม่ได้สามัคคีกับคุณนะ คุณก็ต้อง move on ออกมาจากตรงนั้นนะ แล้วคุณจะได้พบเจอคู่ที่เหมาะสมกับคุณนะ เห็นไหมไพ่มาบอกว่าเนี่ย ไพ่8ถ้วยให้คุณถ้าใครที่พบเจอคู่ที่เขาไม่ support คุณนะให้คุณดูตามเหตุตามผลนะ support อะไรบ้าง คู่เนี่ยมันก็ต้อง support กันทั้งในเรื่องของความรู้สึก แล้วก็เรื่องการเงินเรื่องอื่นๆด้วยนะมันก็ต้องพิจารณาตามเหตุและผลนะ ใช่ไหม เนี่ยในเรื่องของการเงินนะมันก็ต้องมีการ support กันได้ด้วยนะ ไม่ใช่มีแค่คำพูดนะคะ มันต้องเห็นเป็นรูปธรรมอะนะ เขาต้องแสดงให้คุณเห็นเป็นรูปธรรมนะ ถ้าเขาเป็นคู่ที่ดีของคุณนะ เนี่ย เห็นไหม ไพ่ใบนี้คือรักไม่มีเงื่อนไข คุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ ถ้าคุณออกมาจากคู่ที่ไม่ใช่อ่ะ ถ้าใครมีคู่ที่ไม่ใช่นะ คุณจะได้พบเจอคู่ที่เป็นเห็นไหมไพ่ไปด้วยกันนะ คุณจะ ได้พบเจอคู่ที่แบบว่ามาช่วยเหลือสนับสนุนคุณอ่ะเป็น partner ที่ดี เป็นคู่ครองที่ดี คนรักคู่ครองที่มีความสามัคคีปรองดองกับคุณอ่ะ เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิป random คลิปไพ่รวมนะ เพราะว่าคนที่เข้ามาดูนี่ เราไม่รู้ว่าสถานการณ์ของคุณเป็นยังไง แต่ที่แน่ๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มาบอกว่า ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าคู่ของคุณใช่หรือไม่ คู่ค้าคู่สัญญา คู่ครองหุ้นส่วนทางธุรกิจหรืออะไรก็ตามที่เป็นคู่กับคุณน่ะ ให้คุณดูเขาจะแสดงให้คุณเห็นเป็นรูปธรรม แล้วเรื่องของการเงินเขาก็จะมีการ support คุณด้วยนะ ไม่ใช่แค่คำพูดนะ เห็นเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนนะนี่แล้วไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มาบอกว่าบางครั้ง การที่คุณได้อยู่คนเดียวบ้าง การเดินทางคนเดียวหรือว่าได้อยู่คนเดียวบ้างในบางครั้งมันก็เป็นเรื่องที่ท้าทายดีนะ มันก็เป็นเรื่องที่ challenge ดีนะ แล้วเวลาที่คุณอยู่คนเดียวหรือเดินทางคนเดียว มันก็จะทำให้คุณได้มีช่วงเวลาที่คุณได้ปฏิบัติธรรม สวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิหรือว่าคุณจะมีโอกาสได้พบเจอครูบาอาจารย์ที่เข้ามา ช่วย เป็น ผู้นำทาง ให้คุณได้พบเจอหนทางที่ดีสำหรับคุณนะ เนี่ย เมื่อคุณได้พบเจอหนทางที่ดีที่เหมาะสมสำหรับคุณแล้ว คุณจะได้พบเจอกับ เนี่ย The Wheel of Fortune ก็คือโชคลาภความสำเร็จสิ่งดีๆ ก็จะเข้ามาสู่ชีวิตคุณนะคะ การที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนั้น ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือความรักที่ดีนั้น คุณจะต้องมีศรัทธาและความเชื่อเข้ามาร่วมด้วยนะคะ โอเค ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ